สองศูนย์เลยดิ ดาวสองศูนย์เลยดิศูนย์สอง
หวังบ้านี่
ไปไปไปดีไปดีขึ้นรถตู้ไปครับเรื่อย
ฝั่งสมหวังจะได้เสิร์ฟครับมา เอาตัวยกครับไปเปลี่ยนตัวยกมาใหม่ขี่หัวเน็ตเอายัง ยังอยู่นะครับ ยอด
ดันอีก
ยกไปดันไปอีกให้ถึงโดดเปี้ยงโอ้โหเรียบร้อยครับถ้าโขก ถ้าโขกท่านี้นะครับยกให้ถึงไม่มีปัญหานะครับปาตี
ยกหัวมันยกหัวมันน่าจะยกดีกว่าไหม
สองต่อหนึ่งนะครับเสิร์ฟไป เปิดครับโน่ยกมาสมหวังยกดีอยู่แล้วครับลูกนี้ ลีเลียลีเลียนะครับลงนะครับ
ก็เอาเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาเลย
มากายกมาป๋าตีต้องโฉบลงไปโอ้โหสมหวังยังได้อยู่หายลูกนี้ยังได้อยู่ยกใหม่ครับ เรียบร้อยโอ้โหป๋าตีหงายปังงางเลยครับ หยอดครับลูกนี้ กาจะหยอดให้เนียนนะมันไม่ข้ามครับ
โดดไปหน้าซ้ายหลังก็ได้
โอ้โหถ้าไป ถ้าไปขวาโน่นี่ก็มีสิทธิ์หายเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทั้งสิบเจ็ดยูทด้วยเอาอยู่ ยกไปปาตีโดดขึ้นไป โอ้โหกินหลังครับลงข้างหลังเฉยเลย แต้มสองเท่านะครับแต้มยังไม่ห่างนะครับ ยังเล่นกันได้อยู่นะครับเปิด ยก มาโอ้โหลูกนี้เฉียดเน็ตลงไป เปิดครับป๋าตี เอายังไม่รู้นะครับล้นไป ล้นไป เอาใหม่ครับ
ไปปักไปปักเบ็ดกับหลาน เบิดคืนไปปลาแปด
โอ้โห ข้ามมาข้ามมาก่อน
พอรุ่นรุ่นพอเข้าเด็กน้อย มีป่าอยู่บ้านนาโคกมีป่า
แต้มสองเท่าอยู่นะครับ ตาเซอร์ไป ยกมาครับ เปี้ยงยังติดโอ้โห ข้ามไปเฉยเลยลูกนี้ ต้องข้ามลูกสองนะครับลูกแรกข้ามไปไม่ได้นะครับ เสิร์ฟมาโอ้โห โอ้โหไม่เข้าไปเก็บครับ เข้าไม่ถึงครับก้าเข้าไม่ถึงด้วย ตาก็ไม่เข้าไปเก็บ
อยู่ฝั่งหวังดีกว่าหวังมาดีกว่าวันนี้
โอ้ฝั่งนั้นมาดีนะครับน่าจะ
นั่นแหละ
มาอีกทีหนึ่งครับยกไป นี่เรียบร้อยครับถ้าโขกอย่างนี้จบ ต้องเคลียร์หัวเน็ตอย่างนี้ครับป๋าตีโขกหายแน่นอน หวังเกี่ยวนะครับ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยหวังเกี่ยวแน่นอนนะครับ หวังรอเกี่ยว ไป โอ้ยแปรข้ามไปก่อน ยังได้อยู่โอ้ยเสียครับฝั่งนั้น
มันมาถึงมันมาลงกันนะมันมาลงเลย
ถึงว่างกับยกทั้งทีเราแหละ เป็นว่างกับยกทั้งทีเรา
หาไงมาแล้ว
สามเท่านะครับไป เปิด ขี่หัวเสาอย่างนี้จบนะครับยังได้อยู่ครับ กัด แทกลงไปโอ้โหเฉียดนิดเดียวนะครับ ไปครับ มา ไปไหนกระแทกลงไปตีดโอ้โหลูกนี้เสียดายครับ นิดเดียว